ยุงลายกับโรคไข้เลือดออก ห้าปอปราบยุงลาย หนึ่งขอขัดล้างไข่ หนึ่ง ปิด ปิดฝาภาชนะให้สนิท ป้องกันไม่ให้ยุงมาวางไข่ สอง เปลี่ยน เปลี่ยนน้ำในภาชนะที่ปิดไม่ได้ เพื่อเทลูกน้ำยุงลายทิ้ง สาม ขัดไข่ ขัดล้างไข่ยุงลายออกจากภาชนะกักเก็บน้ำ ขัดไข่ยุงทิ้งน้ำที่ขัดล้างบนพื้นดิน เพื่อให้ไข่แห้งตาย สี่ ปรับ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ เพื่อลดแหล่งวางไข่ของยุงลาย ห้า ปล่อย ปล่อยปลากินลูกน้ำ เพื่อลดจำนวนยุงลาย หก ปฏิบัติ ปฏิบัติเป็นประจำต่อเนื่องทุกๆเจ็ดวัน เพื่อเป็นการป้องกันที่ยั่งยืน วงจรชีวิตยุงลาย ยุงลายวางไข่ สองถึงสาม วันกลายเป็นลูกน้ำ สี่ถึงห้า วันกลายเป็นตัวโม่ง เจ็ดถึงสิบ วันกลายเป็นยุงลาย จึงจำเป็นต้องกำจัดลูกน้ำทุกเจ็ดวัน เพื่อตัดวงจรการเกิดยุงลาย ยุงลายจะวางไข่ในน้ำที่ใสและนิ่ง โดยจะไข่ติดขอบภาชนะเหนือน้ำ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร เมื่อน้ำท่วมถึงจากการเติมน้ำลงภาชนะหรือฝนตก ไข่จะฟักตัวเป็นลูกน้ำภายใน สอง ชั่วโมง แต่หากท่วมไม่ถึง ไข่จะแห้งฝ่อไปเอง ทั้งนี้ไข่ยุงลายสามารถทนความแห้งแล้งได้ หกถึงสิบสอง เดือน อาการของโรคไข้เลือดออก ไข้สูงเกิน สามสิบแปด องศาเซลเซียสอย่างกระทันหัน ประมาณ สองถึงเจ็ด วัน คลื่นไส้ อาเจียน เบื่ออาหาร หน้าแดง อาจพบจุดเลือดที่บริเวณผิวหนัง กดเจ็บบริเวณชายโครงด้านขวา อาจมีอาการไอแต่ไม่มีน้ำมูก หากมีอาการเหล่านี้ ควรไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัย รักษา และให้คำแนะนำการดูแลเบื้องต้น การดูแลรักษาเบื้องต้น ดื่มน้ำผลไม้ หรือเกลือแร่บ่อยครั้ง เช็ดตัวเป็นระยะระยะ ให้อาหารอ่อนและงดอาหารที่มีสีคล้ายเลือด กินยาตามแพทย์สั่งเท่านั้น ห้ามกินยาแอสไพริน หรือไอบูโปรเฟน เพราะจะทำให้เลือดออกมากขึ้น เฝ้าระวังอาการอย่างใกล้ชิดในช่วง สามถึงสี่ วันแรก เพราะผู้ป่วยอาจเกิดอาการช็อกได้ สัญญาณอันตรายหรืออาการช็อกในช่วงไข้ลด หนึ่ง มีอาการซึมอ่อนเพลียมาก สอง กระสับกระส่าย มือเท้าเย็น สาม ชีพจรเต้นเบาแต่เร็ว สี่ ปวดท้องกระทันหัน ห้า กระหายน้ำปัสสาวะน้อย หก มีเลือดกำเดาไหล อาเจียนเป็นเลือด อุจจาระมีสีดำ วงจรการเกิดไข้เลือดออก ผู้มีอาการป่วย โดนยุงกัด ยุงนำเชื้อไข้เลือดออกไปสู่ผู้อื่น อย่าให้คนที่รักต้องจากไปเพราะโรคไข้เลือดออก ขอบคุณสำนักโรคติดต่อนำโดยแมลง กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข